สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับสมุนไพรหายากและภูมิปัญญาของไทยนะคะ วันนี้จะนำเสนอสมุนไพรที่ถือว่าเป็นต้นโปรดอีกต้นหนึ่งแล้วก็เป็นผักพื้นบ้านด้วย โดยส่วนตัวมีต้นโปรดหลายต้นนะคะแต่ต้นนี้ที่โปรดก็เพราะว่าสมัยที่เริ่มเรียนรู้เรื่องสมุนไพรใหม่ๆอ่ะเมื่อก่อนต้องต้องสารภาพตามตรงเลยว่า กว่าที่จะมาถึงทุกวันนี้ได้อ่ะเมื่อสิบกว่าปีมาแล้ว ยังแยกใบโหระพาแมงลักกะเพราไม่ออกนะคะแม่ให้ไปหยิบแม่ให้ไปเก็บใบมะกรูด เอามาใส่ต้มยำก็ยังไปหยิบเอาใบส้มโอเพราะฉะนั้นต้นทุนในการที่จะรู้เรื่องสมุนไพรนี้มีค่าเท่ากับไม่ใช่ศูนย์ค่ะติดลบเลยเพราะนั้น ที่ประทับใจไส้ตันเพราะว่าเขาเป็น สมุนไพรหรือเป็น พืช ผักพื้นบ้านต้นแรกๆที่จำเขาได้นะคะในในกลุ่มของไม้ป่านะคะไม่ใช่ไม่ใช่ผักพื้นบ้านที่ปลูกกันอยู่ตามบ้าน เพราะไม้ต้นนี้มีเอกลักษณ์ค่ะถ้าเราเห็นแล้วเราจะรู้สึกถึงความสะดุดตาของเขาแต่ว่าต้องขอโทษทีที่ต้นตัวอย่างที่เอามาโชว์ในวันเนี้ย เขาจะสีไม่ค่อยจัดจริงๆแล้วยอดอ่อนของเขาจะมีสีจัดแล้วก็ใบจะมีลักษณะเป็นขึ้นๆลอนๆนะคะ เดี๋ยวคงจะลิงก์บล็อกที่พูดถึงต้นไส้ตันที่มีลักษณะ สีของใบที่ที่ชัดกว่านี้นะคะอันนี้ก็ เอามาให้ดูพอสังเขปนะคะไส้ตันมีหลายชื่อค่ะชื่อเป็นทางการของเขาคือต้นโมกเครือนะคะเพราะว่าดอกก็จะเหมือนดอกโมกเลยแล้วก็ดอกมีกลิ่นหอมนะคะเป็นไม้เลื้อยที่ใช้เป็นไม้ประดับดอกหอมได้นะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อ มะเดื่อดิน ชื่อเนี้ย พยายามหามานานว่ามันคือต้นอะไรเพิ่งมารู้เมื่อเร็วๆนี้ว่ามันคือต้นนี้นี่เองนะคะเพราะนั้นตำรับ ตำรับยาสมุนไพรเมื่อไหร่ที่พูดถึงต้นมะเดื่อดินก็ น่าจะหมายถึงต้นไส้ตันนะคะถ้าตีความไม่ผิด ไส้ตันเป็นไม้สมุนไพรผักพื้นบ้านที่อยู่คู่กับ ครัวเรือนของคนอีสานและคนภาคกลางมาน่าจะยาวนานพอสมควรนะคะ ยอดของเขาเนี่ยกินสดก็ได้นะคะจะมีรสออกไปทางฝาดๆนะคะแต่ไม่ฝาดมาก แล้วก็อาจจะเอาไปใส่อ่อมก็ได้นะคะแล้วก็ คน ไทยสมัยโบราณสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ ต้นของไส้ตันนะคะซึ่งมีลักษณะข้างในกลวงเนี่ยทำเป็นหลอดด้าย หลอดเส้นด้ายเส้นไหมเอาไว้ทำ เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าทั้งหลายนะคะ ก็นับว่าเป็นสมุนไพรแห่งภูมิปัญญาตัวหนึ่งที่ถือว่ามีประโยชน์มากอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าสมุนไพรขึ้นชื่อว่ามีรสฝาดเนี่ยสรรพคุณของเขาคือสมานแผลทั้งภายนอกภายในเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ภูมิปัญญาของทางภาคภาคกลางหมอพื้นบ้านที่สระบุรีใช้ต้นไส้ตันใช้ทั้งต้นต้มกินเพื่อรักษาอาการมะเร็งในลำไส้นะคะ เพราะว่ามะเร็งอย่างที่เราทราบแล้วว่าเราเราไม่แน่ใจว่าสาเหตุของมันเกิดจากอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดจากการมีแผลเรื้อรังอยู่ข้างในแน่นอนเลยว่าความฝาดของสมุนไพรทั้งหลาย แล้วก็ความฝาดของไส้ตันก็จะสามารถที่จะช่วยสมานแผลภายในก่อนที่มันจะลุกลามใหญ่โตกลายเป็นมะเร็งหรือเป็นเนื้อร้ายไปได้นะคะ ถ้าใครอยากจะมีสมุนไพรสักต้นที่เป็นทั้งผักพื้นบ้าน เป็นทั้งไม้ประดับ ต้นสวยดอกหอม อย่าลืมนึกถึงไส้ตันนะคะ เป็นต้นหนึ่งที่ที่น่าสนใจที่จะเอาไว้ปลูกไว้เป็นหนึ่งในไม้หายากที่เราวรากรสมุนไพรขอเอามานำเสนอให้กับทุกท่านได้รู้จักนะคะ ต้นไส้ตันหรือมะเดื่อดินหรือต้นโมกเครือค่ะ สวัสดีค่ะ